I'm an easy rider. The wind is at my back.
Positive Thinking by Sing Corporation ครับ วันนี้ผมนำเสนอนะครับ ความคิดดีๆ มุมดีๆ จากพี่ชายที่ใจดีของเรานะครับ พี่เป๋านะครับ ไปดูกันว่าพี่เป๋ามีความคิดดีๆ อะไรมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ครับ Positive Thinking by Sing Corporation วันนี้ผมอยู่กับพี่เป๋าครับ ต้องขออนุญาตพี่เป๋าเวลาทำงานหรือเวลาใช้ชีวิตนะครับ เรามีข้อคิดอะไรเตือนใจเด็กๆรุ่นนี้ไหมครับ
ก็ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ครับ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
อืม
ของถูกไม่มีดีของฟรีไม่มีในโลก
เอา
เพราะฉะนั้น อยู่ที่ตัวเราเอง
ครับ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดครับทำ
ครับผม
ใครมีหน้าที่อะไรทำไป
อืม
เท่านั้นเอง
เพราะคนส่วนใหญ่เวลาพอพูดถึงคำว่าหน้าที่
จะเอาแต่สิทธิ์
จะแต่สิทธิ์
ไม่มีรู้จักหน้าที่ของตัวเอง
ถ้าคนเราทำหน้าที่จะจะเป็นยังไงครับ
บ้านเมืองจะสงบร่มเย็นเพราะว่า พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเนี่ย ตอนที่สมัยพี่เป็นนักเรียนจิตรลดาเนี่ย ท่านท่านเสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตร
ครับ
ให้กับ สมเด็จพระเทพรัตน์
ครับ
ตอนนั้นพี่ยังเป็นเด็กอยู่
ครับ
ท่านรับสั่งเกือบจะทุกปีว่า หน้าที่ของนักเรียนคือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดคือเรียนหนังสือเพราะนั้น
ครับ
น้องทำรายการน้องทำรายการที่ดีที่สุด
ครับ
พี่เป็นทหารพี่ทำหน้าที่ของทหารที่ดีที่สุด
ครับ
จบ
อืม
ทุกอย่างจะ ว่ากันไปใครเป็นนักกฎหมายตำรวจว่ากันไป
อืม
ตามหน้าที่
นั่นหมายความว่าถ้าคนในสังคมรู้จักคำว่าหน้าที่ของตัวเอง
ถูกต้อง
มันจะทำให้สังคมสงบร่มเย็นมากขึ้นใช่ไหมครับเพราะ
ครับ หน้าที่หน้าอีกนิดนึงหน้าที่มันต้องคู่กับมีวินัยด้วย
อืม ครับ
เท่านั้นเอง
อืม ก็คือมีหน้าที่ด้วย มีวินัยด้วย
อืม
วินัยคือรู้จักขอบเขต
ถูกต้องนะ
ขอบข่ายของตัวเองนะครับ
เคารพสิทธิผู้อื่น
เคารพสิทธิผู้อื่น เขาบอกว่าอ่ามันมีทฤษฎีทางสิทธิมนุษยชนบอกว่ามนุษย์มีสิทธิและเสรีภาพตั้งแต่กำเนิดครับ
อืม อืม
แต่การใช้สิทธิและเสรีภาพของตัวเองต้องไม่กระทบกับสิทธิเสรีภาพของคนอื่น
ถูกต้อง
นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้หน้าที่นะครับ ซื่อสัตย์กับหน้าที่คุณปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มที่เต็มกำลังนะครับ แล้วทุกอย่างในสังคมนี้มันก็จะร่มเย็นไปเองนะฮะ ถูกไหมพี่
ครับ ถูกครับ
อ่าขอบคุณมากครับพี่เป๋าครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่นคือแนวคิดดีๆนะครับ ถ้าคุณผู้ชมนำแนวคิดแบบนี้นะครับ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ผมเชื่อว่าชีวิตย่อมดีขึ้นแน่นอนนะครับ ชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากความคิดที่ดีนะครับ นี่คือวิธีคิดแบบสิงห์คอร์ปอเรชั่น ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนช่วงเวลาแห่งความคิดที่ดีแบบนี้ครับ
I'm an easy rider.
หลังจากนั้นเนี่ยเข้าเทศกาลเจจำแม่นเลย ก็แปะเขาเปลี่ยนจากผลไม้เนี่ยเป็นเต้าหู้
ครับ
ผมไม่ชอบเต้าหู้เลยไม่ชอบอย่างแรง
ไม่ชอบเต้าหู้
แต่ว่าก็ต้องซื้อครับ
<laughs>
ซื้อมาแล้วก็มาให้อากงอาม่าเพราะอากงอาม่าชอบ ก็ซื้อทุกวันเลยวันหนึ่งสามถุง
อืม ที่บ้านแปลกใจไหมครับ ซื้ออะไรกันทุกวัน
ใช่ครับก็งงๆเอ้ยทำไมแบบ
ไปซื้อทุกวันเลย
ไปซื้อทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ ใกล้ละใกล้ที่จะหมดเทศกาลเจแล้วผมก็เลย อยากได้แล้วล่ะ ลองลองถามแกดูดีกว่าว่า แกจะยอมปล่อยไหม
อืม
ก็ทำใจกล้าๆเข้าไป แปะเนี่ย รถ คันเนี้ยรถเวสป้าคันเนี้ย ผมอยากได้มากเลย ขายให้ผมได้ไหม
อืม
แบบจะขายเท่าไหร่
อืม
แปะก็แบบแปะหัวก่อนเลย แกก็แบบถอดใจละเขาบอกว่าตีเอ้ย ลืออะซื้อของอัวเกือบทุกวันเลย อัวก็ไม่อยากจะแบบทำร้ายจิตใจลือหรอกนะแต่ว่า
โอ้โห
แต่ว่าถ้าอัวขายให้ลือไปแล้วอ่ะลือคิดดูสิว่าอัวจะเอาอะไรขี่
จะเอาอะไรใช้
อ๋อ
เพราะว่าทุกวันเนี้ย
อืม
อัวขี่เนี่ยนะรับลูกส่งลูกตอนเช้าไปโรงเรียน
ครับ
ค่ะ
กลับมาวิ่งไปโป๊ของนู่นนี่นี่นั่น แล้วก็กลับมาขายของมาตั้งร้าน
ครับ เออ
เราก็มันเกิดเป็นคำถามแล้วเออว่าเราจะแก้ปัญหาอะไรให้กับ แปะดี
I'm glad you're home. Now, did you really miss me?
ผมก็เลยกลับบ้านไปแล้วก็ นึกคิด ผมก็ได้ไอเดียแล้วผมก็ขับรถไปคันหนึ่งไปจอดไว้ตรงแถววรจักร
ครับ
ไปเจอร้านเวสป้าร้านหนึ่ง แล้วก็เห็นไอ้รุ่นเหลี่ยมเนี่ย
อืม
ล้อสิบผมก็เลยถามว่าเฮียคันเนี้ย
อืม
ขายเท่าไหร่แล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าผมเนี่ยยังไม่ซื้อแต่ผมเอาคันเนี้ยไปให้ที่บ้านดูก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมจอดรถผมไว้ที่นี่
อืม อืม อืม
แล้วถ้าเกิดว่า
อุ้ยเดี๋ยวใจกล้ามากนะ เอารถเก๋ง
แรกแรก
เอารถเก๋งเว้ย จอด แล้วเอาเวสป้าไป
ยอมแลก
ไปให้เจกแกดูโอ้โ
อืม
ครับเรา
ห
ทิ้งกุญแจรถกระบะให้ให้ให้
ทิ้งทิ้งกุญแจรถไว้เลย
โอ้โห
อื
กลัวเขาเลือดออกเลยเข้าเลือดออกไม่ได้
ม อืมอ่ะสรุปเอาไปให้เจ็กกันดูเจ็กว่า
แล้วเจ๋งแกว่า
ก็คือตอนนั้นเขาก็บอกว่าอ่ะเนี่ยเลือกเลยมีสามคันจะเอาคันไหนไปผมบอกว่าอ่ะงั้นเอาคันนี้แล้วกันดูใหม่หน่อย
อืม
ผมก็เลยแอบถามว่าโทษนะครับเวสป้าเนี่ยขับยังไง
ไม่
<laughs> ขับไม่ยังขับไม่เป็น
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังขับไม่เป็นครับยังขับไม่เป็น
ยังขับไม่เป็น
คือไอ้ที่ไปซื้อทุกวันเนี่ยไม่ได้ถามเขานะว่าขับยังไง
อืม
ไม่คือขี่ไม่เป็นนั่นแหละ
ขี่ไม่เป็นเลยตอนนั้น
ขี่ไม่เป็น
ชอบชอบแต่ไม่เคยขี่เลย
ขี่ไม่เป็นเลยชอบ ไม่เคย
เฮ้ย มันใจมากอ่ะ
เหมือนชอบผู้หญิงคนนึงแต่ยังไม่รู้จักนิสัยเขาอ่ะเออ
อืม
อ๋ออัตลักษณ์นี้ฉันชอบโดนแน่ๆนี่เนื้อคู่กูเลยพอไปถึงปุ๊บเจ็กให้เจ็กปุ๊บ
เออ ผมก็ขับแบบทุลักทุเลมากขับไปถึงปุ๊บผมก็จอด
ครับ
เสร็จแล้ว ช่วงเวลานั้นเนี่ยประมาณเที่ยง
ครับ
เที่ยงกว่า เอ่อคนรุมร้านเขาเยอะมากผมก็ยังไม่ค่อยกล้าเข้าไปวุ่นวายมากเพราะว่าเกรงใจแก
อืม อืม
สักพักหนึ่งผ่านไปสักประมาณบ่ายหนึ่งครึ่ง คนเริ่มซาละเริ่มหาจังหวะได้ละผมก็เข้าไป เจกเนี่ยผมเอารถมาให้ดู พอดี ผมซื้อคันนี้มาถ้าเกิดว่า เจกลองดูแล้วถูกใจหรือว่าอะไรไงเนี่ยเราเทรดกันได้เลยนะเรา
เรา
เรา
แลกกัน
เรา
แลก
ได้เลย
เราแลกกัน
เปลี่ยนนะ
แลกเปลี่ยน
ไหมอะไร
เรา
กันได้
อย่างงี้
โอ้โห
อืม
โอ้โห
ยิ่งกว่ายิ่งกว่าทำพักเครื่องนะ
ทันใดนั้นเองเขาก็มาดูที่รถ
ครับ
แล้วก็ผมบอกลองขับเลยครับลองสตาร์ทลองขี่ดู เจกเขาก็ลองขี่ลองสตาร์ทวิ่งอยู่สักพักหนึ่ง เขาว่าเออขี่ดีนะ ขี่ดีหรือมั่นใจเหรอว่าหรือจะแลกกับอัว ผมบอกว่าผมมั่นใจ จะลองขับดูก่อนไหมผมบอกไม่เป็นไรครับถ้าเจกโอเคผมโอเคเลย
อืม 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 อืม
อัวโอเคอยู่แล้วแต่เรือลองขับดูก่อนไหม ทันใดนั้นเองผมก็เลยเอาบ้างครับก็เลยลองเริ่มสตาร์ทเอตะกี้เนี่ยที่ร้านเขาบอกว่าอย่างเงี้ยเข้าเกียร์หนึ่งนะแต่ทำไมของเจกก็เข้าเกียร์หนึ่งแล้วมันดังแค่แค่หาเกียร์ไม่เจอ
เออ เอ้าอุ้ย
เจกเจก
รูดแล้วนี่
เจกเขาก็แบบ มองผมก็เฮ้ยแก้เขินผมก็ขับเข้ามั่วเลยทีนี้เข้าจนเจอผมว่าผมไปเจอเกียร์สอง
อ่า เออ
พอเข้าได้เกียร์สองขับไปเฮ้ยเกียร์สามหาไม่เจอเฮ้ยเข้าเกียร์สี่แล้วกันวะ
อืม
ก็เลยไปเกียร์สี่สรุปรถของเจกอะขับได้แค่สองเกียร์คือสองกับสี่
อ๋อ
ปกติละ ฮะ
ปกติแล้วคือมีสี่เกียร์
มีหน้าล่ะแกถึงบอกให้ลองขับก่อน
ปกติ เออเพราะว่าการใช้งานทุกวันไง
อืม
อืม
ไอ้คันที่แบบคือเข้าใจนะเพราะผมเองลูกแม่ค้าครับโตมาเรารู้ดีว่า
ใช่
solution วันวันหนึ่งของการเป็นแม่ค้าพ่อค้าครับมันหมดเร็วมากนะการที่จะเอารถไปให้คนอื่นซ่อมทิ้งไว้ทั้งวันเนี่ยเป็นเรื่องยาก
ใช่ครับ ใช่ ครับ
ก็เลยได้ประสบความสำเร็จ
ครับ
แลกกับไอ้เจกมาได้
แบบ ใช่ครับ
รถคันนั้นเท่าไหร่เอาไปแลกเขา
ตอนนั้นผมซื้อปีน่าจะเก้าเจ็ด
อืม
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดหลายปีละ ผมซื้อ ประมาณหมื่นหนึ่งครับประมาณประมาณ
ประมาณหนึ่ง
อืม
ประมาณหมื่น